หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่5ตอนเยือนวัดหานซาน แทร็กที่1นับตั้งแต่กวีราชวงศ์ถังจางจี้ล่องเรือกลับมาตุภูมินำเรือเทียบฝั่งยามวิกาลแต่งบทกวีชื่อเทียบท่าที่ฟงเฉียวบรรยากาศฉากวิวทิวทัศน์อย่างลึกซึ้งมีอยู่ท่อนหนึ่งเอ่ยถึงวัดโบราณหานซานซื่อนับแต่นั้นวัดหานซานซื่อก็มีชื่อลือเรื่องเมื่อมาถึงเมืองซูโจวไหนเลยไม่ท่องชมวัดหานซานซื่อได้ เศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งซูโจวอูจี้เอียนน้อมเชิญจางเทียนซือมาประทานพรให้กับเหล่าไท่แหย่นายผู้เฒ่าบวกกับจางเทียนซือสองทรงเมยมายังแดนเจียงหนันได้ยินกิตติศัพท์ของทะเลสาบไท่หูจึงคิดลอยเรือไปเก็บกระจับกลางทะเลสาบดังนั้นใช้คนมายังเมืองหังโจวเชื้อเชิญหยางหลิงเดินทางไปเนื่องจากหยางหลิงพักอยู่กับม่อกงกงย่อมเชื้อเชิญม่อกงกงสองสามีภรรยาร่วมทางเรือของทางราชการแล่นไปตามคลองขุดวินเหอประจวบกับผ่านวัดหานซานซื่อ จางเทียนซือสองทรงเมยกับอูจี้เอียน ต่างน้อมรออยู่ที่ริมฝั่งฟงเฉียวเห็นหยางหลิงสวมใส่เสื้อผ้าเบาบางหากไม่ใช่ปรากฏเจ้าหน้าที่ฟานจื่อพกพาอาวุธอารักขาอยู่ข้างกายอาศัยรูปโฉมการแต่งกายของมันยังเข้าใจว่าเป็นคุณชายรูปงามเสียอีกอูจี้เอียนได้ยินว่าผู้แทนพระองค์ท่านนี้อายุยังเยาว์พอเห็นรูปโฉมของมันยังอดตื่นเต้นสงสัยมิได้เศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งซูโจวท่านนี้มีอายุ50เศษลักษณะท่าทางสุภาพเรียบร้อยถึงแม้ว่าตระกูลอูเป็นพ่อค้าแต่ก็มีที่ดินอยู่ที่ซูโจวหังโจวลูกหลานตระกูลอูก็มีคนรับราชการดังนั้นเป็นตระกูลที่สืบทอดติดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนวันนี้จางเทียนซือถือเป็นเจ้าภาพแขกรับเชิญคือใต้เท้าหยางแต่หากเอ่ยถึงความสนิทสนม นับม่อชิงเหอกับอูจี้เอียนคุ้นเคยมากกว่าดังนั้นม่อชิงเหอแนะนำหยางหลิงต่ออูจี้เอียนอูจี้เอียนก็แนะนำจางเทียนซือสองทรงเมื่อยต่อม่อชิงเหอจากนั้นทั้งหมดสนทนาปราศัยกันเดินเข้าสู่วัดหานซานซื่อ วันนี้ม่อชิงเหอก็สวมชุดลำลอง มันมีรูปกายสูงใหญ่เมื่อแต่งกายเช่นนี้กลับดูไม่ออกว่ามันเป็นขันทียามยืนเคียงคู่กับม่อฮูหยินที่ทรงเสน่ห์กลับเหมาะสมยิ่งเจ้าอาวาสวัดหานซานซื่อฟังว่าวันนี้ท่านผู้แทนพระองค์กับม่อกงกงจะมาท่องชมวัดย่อมไม่กล้าเพิกเฉยรีบออกมาต้อนรับหลวงจีนชรามีอายุ80เศษคิ้วเคราล้วนขาวโพลนใบหน้าก็แดงเปล่งปลั่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านครองกาสาวพัสสีแดงเข้มนำผู้อาวุโสหลวงจีนปฏิคมและเณรน้อย10 กว่ารูปมาต้อนรับหยางหลิงกับพวกเข้าวัดวัดหานซานซื่อแม้มีชื่อเสียงเรียงนามแท้จริงแล้ววัดวาแคบเล็กใช้เวลาไม่นานก็เดินครบหนึ่งรอบพอผ่านเข้าประตูวัดเห็นจัดตั้งกระถางธูปทองเหลืองขนาดใหญ่เหล่าอุบาสกปักธูปหยาบใหญ่ลงในกระถางสูดได้กลิ่นควันธูปแต่ไกล ถึงแม้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์เดินทางมาแต่ทางวัดไม่ได้มีคำสั่งห้ามอุบาสกเข้าวัดเพียงแต่เจ้าหน้าที่ฟานจือพอล่วงหน้าเข้าวัดหยุดยืนรักษาการอยู่รอบข้างทั้งหมดจึงหลบเลี่ยงมาด้านข้างหยางหลิงเพียงเกิดความสงสัยอยากรู้ว่าวัดหานซานซื่อมากกว่านิยมชมชื่นส่วนจางเทียนซือเป็นผู้นำสำนักพรตเมื่อมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันสงฆ์จึงเกิดความกระอักกระอ่วนอยู่บ้างดังนั้นไม่กระตือรือร้นเท่าใด เมื่อเป็นเช่นนี้ ทั้งหมดเฉกเช่นขี่ม้าชมดอกไม้ใช้เวลาครึ่งชั่วยามก็มาถึงหลังวัดหยางหลิงเห็นหลวงจีนชุดเทาสองรูปคุกเข่าอยู่บนอาสนะกำลังหมอบกราบกรานจึงชะงักเท้าลง ท่านเจ้าอาวาส ความจริงเข้าใจว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไม่มาถึงตึกหลังโดยเร็วถึงเพียงนี้จึงไม่บอกให้หลวงจีนที่หลังวัดหลบเลี่ยงยามนี้เห็นว่ากระทบถึงอารมณ์ท่องเที่ยวของใต้เท้าผู้แทนพระองค์จึงโบกมือบอกใบ้ให้หลวงจีนปฏิคมสั่งให้หลวงจีนชุดเทาทั้งสองหลบไปก่อนหยางหลิงเห็นหลวงจีนทั้งสองนั้นคลองจีวรต่างกับหลวงจีนภายในวัด บนหลังยังสะพายหมวกงอบใบหนึ่งคล้ายมาจากแดนไกลให้ความรู้สึกทั้งแปลกประหลาดทั้งคุ้นเคย พอขมวดคิ้วคลุ่นคิด ค่อยนึกออกว่าเคยเห็นพระสงฆ์ในม่านหัวซึ่งหมายถึงการ์ตูนของญี่ปุ่นแต่งกายเช่นนี้จึงถามขึ้นว่า ต้าซือหมายถึงพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสหลวงจีนทั้งสองรูปนี้เป็นหลวงจีน ของวัดท่านหรือท่านเจ้าอาวาสกล่าวว่าเรียนใต้เท้าผู้แทนพระองค์หลวงจีนทั้งสองรูปนี้มาจากวัดเซอร์เต๋อซึ่งหมายถึงวัดจิตโทคุประเทศญี่ปุ่นเดินทางมายังวัดเราเพื่ออัญเชิญพระคัมภีร์กับพุทธรูปอูจี้เอียนที่ด้านข้างกล่าวขึ้นว่าใต้เท้าในรัชสมัยเจิงกวนราชวงศ์ถังซึ่งหมายถึงชื่อปีรัชกาลของถังไท่จงฮ่องเต้ วัดแห่งนี้มีหลวงจีนทรงปริยัติธรรมสองรูปฉายาหานซานกับ เซ่อเต๋อต่อมาหลวงจีนเซ่อเต๋อจาริกบุญไปญี่ปุ่นสร้างวัดเซ่อเต๋อถ่ายทอดพระธรรมคำสอนได้รับความเคารพจากคนท้องถิ่นดังนั้นพระสงฆ์กับอุบาสกประเทศญี่ปุ่นหากเดินทางมายังแผ่นดินจงหยวนต้องมานมัสการที่วัดหานซานซื่อหยางหลิงเห็นท่านเจ้าอาวาสกับอูจี้เอียนยามเอ่ยถึงประเทศญี่ปุ่นหามีสีหน้าขุ่นเคืองไม่สร้างความประหลาดใจอยู่บ้างจากนั้นครุ่นคิดตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นยังไม่กระทำความผิดมหันต์ถึงแม้ตามชายฝั่งทะเลปรากฏโจรวอโคอารวาสแต่ถูกจัดเป็นชนชั้นมิจฉาชีพจึงไม่ระบายแค้นใส่ชาวญี่ปุ่นหยางหลิงเดินขึ้นบันไดเข้าหาพระสงฆ์ญี่ปุ่นที่คิดล่าถอยออกจากโบสถ์หลังกวาดตาไปยังที่ซึ่งพระสงฆ์ทั้งสองกราบนมัสการเห็นบนผนังแขวนภาพวาดเก่าคล่ำคล้าใบหนึ่งบนภาพวาดเป็นรูปหลวงจีนสองรูปลักษณะท่าทางสัตว์ซื่อโง่งมท่านเจ้าอาวาสเดิมเข้ามาบอกกล่าวว่าไต่เท้าที่เห็นเป็นภาพของมหาสมณะซานกับเซ่อเต๋อหยางหลิงผงกศีรษะรับเห็นด้านซ้ายของภาพมีตัวอักษรหนังสือสองแถวล้วนเป็นคำโต้ตอบที่ได้รับการกล่าวขานมันเคยได้ยินมาแต่แรกแต่ไม่ล่วงรู้ที่มายามนี้ค่อยทราบว่ามาจากโอษฐ์ของหลวงจีนหานซานกับเซ่อเต๋อหยางหลิงเอื้อนเอ่ยว่า ชนชาวโลกให้ร้ายเรา ข่มเหงเราหยามหยันเราเยาะเย้ยเราเหยียบย่ำเราคิดร้ายเราหลอกลวงเรา ควรจัดการอย่างไร ที่ด้านข้างบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งกล่าวเสริมว่าคงได้แต่อดกลั้นมันอ่อนข้อมันแล้วแต่มันหลีกเลี่ยงมัน อดทนมันเคารพมันอย่าได้สนใจมันอีกหลายปีค่อยดูกันใหม่ หยางหลิงเหลียวหน้าไปตามเสียงเห็นเป็นหนึ่งในสองพระสงฆ์ที่มีอายุเยาว์กำลังประนมมือตอบคำของมันต้องยิ้มออกมากล่าวว่าหลวงจีนท่านกลับจำได้อย่างแม่นยำพระสงฆ์ญี่ปุ่นนั้นได้รับคำชมเชยจากมันมีสีหน้ายินดีกล่าวขึ้นว่าขอบคุณใต้เท้าที่ชมเชยอาตมาหยวนเหยินซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าจิคาคุไดอิชิ เป็นพระสงฆ์วัดเซ่อเต๋ออาตมายังจำได้ว่ามหาสมณะเซ่อเต๋อเคยถามว่ายังมีเคล็ดลับใดหลีกเลี่ยงได้ มหาสมณะหานซานตอบว่าพระโพธิสัตว์นีเลอร์ซึ่งหมายถึงเมตไตรยะโพธิสัตว์ เคยกล่าวว่ามีคนด่าว่าอาตมาอาตมาเพียงบอกว่าประเสริฐ มีคนทุบตีอาตมาอาตมาจะล้มตัวลงมีคนถมน้ำลายใส่หน้าก็ปล่อยให้แห้งกรังอาตมาไม่ต้องเปลืองกำลังมันก็ไม่ต้องขุ่นข้องเคืองใจ บทสวดนี้มีทั้งสิ้น300กว่าตัว ยากนักที่พระสงฆ์ญี่ปุ่นรูปนี้จำได้อย่างแม่นยำ ทั้งรักษาจังหวะจากโคนได้ท่านเจ้าอาวาสพอฟังต้องประนมมือสาธุสาธุหยางหลิงมองดูพระสงฆ์รูปนี้หัวนึกภายภาคหน้าพวกมันแปลงร่างเป็นโจรบุกเข้าแผ่นดินจงหยวนมาปล้นฆ่ากระทำชำเราต้องกล่าวขึ้นว่า คำกล่าวของมหาสมณะเชิดเต๋อ แฝงหลักปรัชญาต้าซื้อพระคุณเจ้าจำได้อย่างแม่นยำอย่างนั้นเราถามท่านหากให้ท่องย้อนทวนกลับไปไม่ทราบทำได้หรือไม่พระสงฆ์หยวนเหยินงงงันวูบจึงกล่าว อาตมาทำไม่ได้หยางหลิงถามอีกว่าอย่างนั้นประเทศท่านนับถือศาสนาพุทธแต่ว่ามีสักกี่คนที่กระทำได้ พระสงฆ์หยวนเหยินไม่อาจตอบคำหน้าผากมีหยดเหงื่อไหลซึมออกมาหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าต่อให้ท่องพระคัมภีร์ย้อนทวนกลับไปได้พุทธะเพียงติดอยู่ที่ปากท่านเพิ่งท่องว่ารู้แจ้งถึงสัจธรรมอาทิตย์ดวงจันทร์อยู่เคียงข้างสัจธรรมนี้ได้จากการรู้แจ้งหรือพระสงฆ์หยวนเหยินพลันประนมมือน้อมคำนับแล้วกล่าวว่าคำกล่าวของใต้เท้าเช่นกระบองฟาดใส่แสกหน้า อาตมาขอน้อมรับคำสั่งสอนไว้หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ามิกล้าคำกล่าวเพียงกล่าวจากปากความรู้แจ้งขึ้นอยู่กับความรู้แจ้งของท่านกลับเป็นคำสวดสุดท้ายของมหาสมณะเซ่อเต๋อแฝงหลักปรัชญา เป็นคำรู้แจ้งถึงสัจธรรมอาทิตย์ดวงจันทร์อยู่เคียงข้าง อันว่าอาทิตย์ดวงจันทร์รวมกันเป็นคำหมิง หากว่าประเทศท่านปฏิบัติต่อผู้คนด้วยดีต้าหมิงใหญ่ไม่ใช่เป็นเพื่อนบ้านอยู่เคียงข้างกับพวกท่านหรอกหรือ พระสงฆ์หยวนเหยินเงยหน้าขึ้นมองดูมันแวบหนึ่งกล่าวอย่างได้คิดว่า ใต้เท้ากล่าวเช่นนี้เป็นเพราะประเทศท่านเกิดโจรสลัดอาละวาดจึงระบายโทสะใส่ปวงประชาประเทศเราหรือ หยางหลิงย้อนถามว่าท่านกล้าปฏิเสธว่าในบรรดาโจรสลัดไม่มีกองทัพของเหล่าไดเมียวที่ละโมบโลภมากปลอมตัวมาก่อวอดหรือ พระสงฆ์หยวนเหยินหน้าแดงวูบหลังจากขบคิดกล่าวว่า แต่ว่าประเทศท่านไหนเลยแสดงมิตรไมตรีออกมาประเทศเราต้องการอยู่ร่วมกับประเทศท่านโดยสันติเสริมส่วนขาดระบายส่วนเกินให้แก่กัน แต่ประเทศท่านยืนกรานให้ประเทศเราเข้าเฝ้าในฐานะข้าในพระองค์ เพราะเพื่อแสวงหาพระคัมภีร์ พระสงฆ์ประเทศเราเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อพกนำกลับไปแต่ยังไม่อาจตอบสนองความต้องการของเหล่าสานุศิษย์ถึงแม้พวกเรายอมจ่ายเงินซื้อหาประเทศท่านก็ไม่ยอมขายให้หากไม่ใช่ประเทศของท่านควบคุมอย่างเข้มงวด พวกเรา เอ่ยถึงตอนนี้ใบหน้ากลับกลายเป็นแดงก่ำแสดงว่าตนเองก็เห็นว่าผู้อื่นไม่ยอมซื้อขายฝ่ายตนกลับยื้อแย่งช่วงชิงออกจะไร้เหตุผลไปหยางหลิงเคยอ่านประวัติศาสตร์เห็นว่าประเทศจีนโบราณช่างโง่เขลาต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการผลประโยชน์หากว่าอีกฝ่ายหนึ่งยอมลดตัวเป็นข้าในพระองค์ต่อให้นำต้นหญ้ามาเข่งหนึ่งก็มอบทองล้ำค่าให้เป็นการตอบแทนแต่หากว่าอีกฝ่ายไม่ยอมลดตัวเป็นข้าในพระองค์ต่อให้เป็นการซื้อขายที่ส่งผลดีต่อตนเองโดยปราศจากผลเสีย ก็ไม่ยอมค้าขายกับอีกฝ่ายเห็นพระสงฆ์หยวนเหยินมีสีหน้าละอายแสดงว่าเกิดความอดสูต่อพฤติการของคนในประเทศจึงเกิดความรู้สึกที่ดีต่ออีกฝ่ายดังนั้นกล่าวขึ้นว่าเราก็ทราบเรื่องที่ท่านเอ่ยถึงเราจะกราบทูลขอฝ่าบาทเปิดชายฝั่งทะเลเพิ่มการติดต่อค้าขายแต่หากโจรสลัดของประเทศท่านลุกล้ำเข้ามาพวกเราจะลงมือต่อมันอย่างหนักหน่วงกล่าวจบก็หันกายกลับไปหาจางเทียนซือกับม่อชิงเหอและพวกเห็นอูจี้เอียนทำท่าครุ่นคิดหยางหลิงจึงอดถามไม่ได้ว่า อูเซียนเซิงท่านผู้แซ่อูยังนึกถึงคำพูดของพระสงฆ์หยวนเหยินหรือ อูเจียเอียนใจหายวาบรีบกล่าวขึ้นว่าถูกแล้วมิใช่เฉาหมินซึ่งเป็นคำเรียกตัวเองของราษฎรหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าอูเซียนเซิงมิต้องแตกตื่นท่านเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของซูโจมีบ้าน มีที่ดินมีธุรกิจสิ่งทอยังมีร้านรวงคงเข้าใจเรื่องเหล่านี้มากกว่าการมายังแดนเจียงหนันของเราครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อตรวจสอบการเก็บภาษีของเจ้าหน้าที่ ยังต้องการหาวิธีเพิ่มรายได้ทางภาษีขอท่านบอกกล่าวได้อย่างเต็มที่เราไม่โทษว่าตำหนิ อูเจียเอียนกวาดมองจางเทียนซือแวบหนึ่ง มันเห็นมันผงกศีรษะให้กำลังใจ จึงปลุกปลอบกำลังขวัญกล่าวว่า ในความเห็นของเฉาหมิน ในประเทศญี่ปุ่น เกิดการสู้รบวุ่นวายขาดแคลนสิ่งของมากมาย เช่นไหมดิบผ้าฝ้ายแพรไหมประหลอดตลอดจนเข็มโซ่เหล็กหม้อเหล็กเครื่องเคลือบพรมขนสัตว์ยังมีหยูกยาเครื่องชูรสโดยเฉพาะพระคัมภีร์ศาสนาพุทธกับตำราปราชญ์ขงจื้อหากว่าราชสำนักยอมเปิดใช้ฝั่งทะเลไม่เพียงจะส่งผลดีต่อราษฎรทั้งยังจะเพิ่มรายได้ทางภาษีให้กับราชสำนักหยางหลิงแม้ทราบว่าการติดต่อค้าขายจะทำกำไรอย่างงามแต่นึกไม่ถึงว่าสิ่งของเหล่านี้จะเป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นไหนเลยพลาดโอกาสเช่นนี้ได้ดังนั้นกล่าวอย่างลิงโลดว่าสามารถทำกำไรจริงหรืออูเซียนเซิงบอกกล่าวให้ละเอียดกว่านี้อูจี้เอียนกล่าวว่า ไต่เท้าอย่าได้เข้าใจว่าเรากล่าวเหลวไหลเฉาหมินจะลองยกตัวอย่างหนึ่งเช่นการเลี้ยงตัวหม่อนจนกระทั่งสาวเส้นไหมวุ่นวายตลอดทั้งปีไหมดิบหนึ่งช่างขายได้เงิน 5-6 หุนหลังจากหักต้นทุนและชำระภาษี อย่างมากเพียงเลี้ยงปากท้องแต่หากขนส่งไหมดิบไปถึงญี่ปุ่นจะขายได้ 5-6 ตำลึงราคาต่างกันถึง10 เท่า ยังมีเข็มเล่มหนึ่งพอไปถึงที่นั่นจะขายได้เงิน7 หุน หรือทำกำไรมหาศาล แน่นอนพวกมันก็มีสิ่งที่พวกเราต้องการเช่นทองเหลืองดินถนำและไม้ซูมู่พวกเราซื้อมาปรุงแต่งส่งขายให้กับพวกมันจะทำกำไรอีกต่อหนึ่งคนผู้นี้จะอย่างไรเป็นพ่อค้ากล่าวไปกล่าวไปเกิดความกระตือรือร้นคึกคักขึ้นมาหยางหลิงพอฟังมีความรู้สึกว่านี่เป็นสภาพทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศจีนกับญี่ปุ่นในยุคหลังเพียงแต่อุปสงค์อุปทานสลับสับเปลี่ยนกัน ต้องหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ชาวญี่ปุ่นจึงไม่โง่งมเหล่าไดเมียวกับแม่ทัพรีบร้อนต้องการค้าขายกับพวกเราคงไม่เพียงเพราะเป็นความต้องการของราษฎรกระมังอูจี้เอียนหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> ย่อมแน่นอนพวกมันจะทำฉากญี่ปุ่นพัดจีบกล่องตลับหมึกอย่างประณีตทางเรายินดีซื้อในราคาสูงหากทั้งสองฝ่ายติดต่อค้าขายกัน ราชสำนักอาจนำเข้ามีดดาบจากพวกมันดาบของญี่ปุ่นมีคุณภาพเหนือกว่าดาบของพวกเราเมื่อซื้อมาขายออกไปจะทำกำไรอย่างน้อย3 เท่า หยางหลิงผงกศีรษะรับอย่างเงียบงันรอจนเดินออกจากประตูวัดหานซานซื่อพลันชะงักเท้าลงกล่าวอย่างจริงจังว่าไม่ทราบว่าอูเซียนเซิงสามารถเขียนที่ท่านล่วงรู้ออกมาอย่างละเอียดหรือไม่ยิ่งละเอียดยิ่งดีเมื่อเรากลับถึงนครหลวงจะกราบทูลเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทอูจี้เอียนลืมตากลมกว้างชั่วครู่ค่อยกล่าวอย่างลิงโลดว่าไต่เท้าคำพูดนี้เป็นความจริงหรือท่านยินยอมกราบทูลเรื่องที่ทำกำไรให้กับพ่อค้าต่อฝ่าบาทหยางหลิงกล่าวอย่างจริงจังว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ทำกำไรให้กับพ่อค้าหากเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง อูจี้เอียนรับฟังจนตาเป็นประกายประสานมือคารวะหยางหลิงจนจรดพื้นกล่าวขึ้นว่าไต่เท้าเมื่อกล่าวเช่นนี้เฉาหมินจะจดบันทึกเรื่องที่ล่วงรู้มอบต่อไต่เท้าโดยเร็วหยางหลิงผงกศีรษะรับตั้งใจว่าพอกลับถึงนครหลวงจะกราบทูลเรื่องนี้ต่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เกลี้ยกล่อมพระองค์เปิดการติดต่อค้าขายมันทราบว่าเหล่าขุนนางที่หัวโบราณคล่ำคลือเข้าใจว่าตนเองเป็นราชวงศ์แห่งฟ้าต้องเสนอหน้าออกมาคัดค้าน แต่มันล่วงรู้ความสำคัญของเรื่องนี้จำต้องเร่งดำเนินการขอเพียงบังเกิดผลราชสำนักกับราษฎรพอได้ลิ้มรสความหวานจะเรียกร้องมากกว่านี้เมื่อถึงเวลาจะไม่มีผู้ใดยับยั้งได้อูเจียเอียนพอยืดกายขึ้นก็กล่าวขึ้นว่าวันนี้ไต่เท้าออกมาพักผ่อนหย่อนใจเรื่องการงานรอไว้กลับไปแล้วค่อยว่ากล่าว เฉาหมินทราบว่าการมาของไต้เท้าครั้งนี้จุดแรกต้องเป็นวัดหานซานซื่อละแวกนี้มีร้านอาหารเจหานซานให้รสชาติแปลกพิเศษเฉาหมินจับจองโต๊ะไว้ขอเชิญใต้เท้าไปริมลองดูหลังจากนั้นพวกเราค่อยท่องชมทะเลสาบไท่หูกันม่อชิงเหิงงงงันวูบจึงกล่าววันนี้ใต้เท้ามาท่องชมเมืองซูโจวเป็นการส่วนตัวดังนั้นเราไม่ได้แจ้งต่อขุนนางจือฟูของซูโจวแต่แจ้งให้หลี่ต้าเสียงจัดโต๊ะเลี้ยงต้อนรับใต้เท้าที่เหลาซือจือแล้วใต้เท้าเห็นว่า หยางหลิงขบคิดแล้วกล่าวหากเข้าเมืองไปต้องเสียเวลาอีกประการทั้งหมดมีขบวนใหญ่โตไม่ควรเอิกกระเริกไปยังคงไปยังทะเลสาบไท่หูพำนักค้างแรมคืนหนึ่งจากนั้นกลับเมืองหังโจ ไม่ต้องรบกวนหลี่กงกงแล้วมันรีบร้อนเดินทางกลับความจริงคิดฉวยโอกาสแวะเมืองไห่หนิงไปพบกับหมินเหวินเจี้ยน หากบอกต่อม่อชิงเหอมันคงแจ้งให้ทางเมืองไห่หนิงเตรียมต้อนรับใต้เท้าผู้แทนพระองค์ตอนนี้หยางหลิงนึกปวดเสียนเวียนเกล้าต่อรูปขบวนอันใหญ่โตขาดความอิสระเสรีไปร้านอาหารเจหานซานตั้งอยู่ริมแม่น้ำฟงลุยเมื่อขึ้นชั้นบนไปทอดทัศนาจะเห็นทิวทัศน์ของเมืองซูโจอย่างชัดตาอาหารเจของที่นี้เช่นหน่อไม้ฮุดซิ่วหรือหัดพุทธะหมูแฮมเสริมบารมีของเจอรหันต์มันปูผัดหมี่ล้วนปรุงอย่างพิถีพิถันคล้ายกับเป็นของคาวจริงๆเนื่องจากสถานที่อยู่ห่างไม่ไกลทั้งหมดจึงไม่โดยสารเกี้ยวหากแต่เดินเท้าไปอูจี้เอียนเดินนำหน้าเข้าร้านอาหารเจก่อนขณะจะผายมือเชิญทั้งหมดเข้าไปเลี้ยวกวนซื่อซึ่งน้อมรออยู่ภายในก็รีบวิ่งออกมารายงานว่า เหล่าแย่เกิดเรื่องแล้วผู้น้อยเหมาร้านอาหารแห่งนี้ไว้น้อมรอต้อนรับใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไม่คาดหลีกุ้ยกลับจากตกปลาที่ริมแม่น้ำต้องการลิ้มรสอาหารที่นี้ผู้น้อยบอกว่าเหล่าแย่เหมาร้านอาหารไว้แล้วแต่มันไม่รับฟังอูจี้เอียนงงงันวูบหนึ่งคิดไม่ถึงว่าจะพบพานหลี่กุ้ยซึ่งเป็นคู่อริในที่นี้ แต่ว่าเลี้ยวกวนซื่อใช้การไม่ได้ไปแล้วขอเพียงบอกว่าตนเองจัดเลี้ยงใต้เท้าผู้แทนพระองค์กับจางเทียนซือหลี่กุ้ยยังกล้ารั้งอยู่หรืออูจี้เอียนถลึงตาใส่เลี้ยวกวนซื่อขณะจะดุว่ามันพลันเห็นเลี้ยวกวนซื่อกล่าวพลางปลายตาไปยังหยางหลิงพลางค่อยเข้าใจเจตนาของมันจึงลอบหัวร่อในใจปั้นสีหน้าเป็นลำบากใจแล้วกล่าวว่า นี่หลี่กุ้ยมารับประทานอาหารด้วยอย่างนั้นก็สร้างความลำบากใจอยู่บ้าง ที่แท้ตระกูลอูตั้งรกรากอยู่ที่นี้มา160กว่าปีเมื่อ60ปีก่อนเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองซูโจวส่วนหลี่กุ้ยเป็นเศรษฐีใหม่ที่พุ่งพรวดขึ้นมาร่ำรวยจากการปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยโหดไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ล่วงรู้ฉากหลังของหลี่กุ้ยเพียงทราบว่ามันพอมาถึงก็มีทุนรอนแน่นหนาทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยเฉพาะหลังจากที่โจรวอโคบุกปล้นชิงทรัพย์มันจะให้สินเชื่อแก่ชาวนาแต่คิดดอกเบี้ยแพงลิบลิ่วสุดท้ายชาวนาไม่มีปัญญาชดใช้ได้แต่นำที่นาไปชำระหนี้บางคนก็ล้มละลายรับจ้างทำนาให้กับมันบางคนหันไปเป็นแรงงานทำกระดาษและสิ่งทอผู้ที่ชราอ่อนแอก็กลายเป็นขอทานไร้หลักแหล่งด้วยวิธีการเช่นนี้เพียงระยะเวลาไม่กี่ปีหลี่กุ้ยก็ครอบครองที่ดินของซูโจหังโจจำนวนมากมีบ่าวไพร่นับพัน พักอาศัยในตึกใหญ่ใช้ชีวิตอย่างภูมิฐานจนแทบอยู่เหนือตระกูลอู พฤติการของมันย่อมสร้างความไม่พอใจแก่คหบดีเมืองซูโจวพวกมันกับคนท้องถิ่นกีดกันผู้มาจากภายนอกจึงรวบรวมความผิดของหลี่กุ้ยฟ้องร้องขึ้นไป แต่ไม่ทราบว่าหลี่กุ้ยมีความเป็นมาอย่างไร ที่ทำการกรมเมืองพอได้รับหนังสือฟ้องร้องกลับแซงเป็นไม่รู้ไม่เห็นดังนั้นตระกูลอูถ่ายทอดเรื่องนี้ต่อสำนักปู้เจิ้งซือกับสำนักอั้นฉาซือก็ไม่มีความคืบหน้าอันใด เหล่าตระกูลใหญ่ค่อยทราบว่าหลี่กุ้ยมีที่พึ่งพิงอันแข็งแกร่งไม่อาจโค่นมันลงได้ระหว่างนี้หลี่กุ้ยเริ่มมุ่งเป้ามาที่ทรัพย์สินของตระกูลอูทั้งสองตระกูลมีสภาพเช่นน้ำกับไฟเลี่ยวกวนซื่อจงใจไม่บอกว่าไต่เท้าผู้แทนพระองค์จะมารับประทานอาหารจุดประสงค์ก็เพื่อยืมมือหยางหลิงระบายแค้นสักคลาหม้อชิงเหอที่ด้านข้างพอฟังพลันโถมออกไปร้องอย่างโกรธแค้นว่า หลี่กุ้ยหรือเจ้าผู้นี้มีเงินอยู่ไม่กี่เหรียญก็กำเริบเสิบสารคลาครั้งนี้กลับกล้าไม่เหมาะสมไปแล้วหลี่กุ้ยพูดที่เปลือกนอกคล้ายเป็นคนหยาบแท้จริงแล้วมีความคิดอ่านฟังออกว่าม่อชิงเหอประชดแดกดันมันเหม็นกลิ่นเหรียญกระสาบใบหน้าถึงกับบัดเดียวแดงก่ำบัดเดียวขาวซีดตะกุกตะกักว่าถูกแล้วผู้น้อยไม่ทราบว่าหม่อแหย่เชิญแขกมาท่านทั้งหลายเชิญเข้าผู้น้อยจะไปในบัดดลส่วนค่าอาหารขออนุญาตให้ผู้น้อยเป็นคนจ่ายถือเป็นการไว้หน้าผู้น้อยสักเล็กน้อย อูจี้เอียนชิงกล่าวว่า ไม่ทราบรบกวนหลี่อ้วนงั่วสิ้นเปลืองแล้วเราเป็นคนเชิญใต้เท้าทั้งหลายมายังเมืองซูโจเงินจำนวนนี้ยังมีปัญญาจ่ายได้หลี่กุ้ยเห็นอูจี้เอียน จัดเลี้ยงให้กับม่อชิงเหอแสดงว่ามีความสัมพันธ์ไม่น้อยที่ด้านข้างยังมีคุณชายสูงศักดิ์ผู้หนึ่งกับนักพรตรูปหนึ่งไม่คล้ายเป็นผู้คนธรรมดายิ่งไม่กล้าอวดโอโอหังยามนั้นปลายตาบอกใบ้ตอบผู้ติดตามภายในร้านหลายคนพากันล่าถอยจากไปหลี่กวนเจียได้รับคำสั่งม่อชิงเหอไหนเลยยอมปล่อยปละละเว้นจึงติดตามไปม่อชิงเหอย่อมไม่บอกให้ทุบตีมันฉกฉวยโอกาสตบทรัพย์จำนวนหนึ่งให้มันเจ็บปวดใจสัก3 วันอูจี้เอียนเชื้อเชิญทั้งหมดเข้าห้องพิเศษกล่าวอย่างเสียใจว่าเฉาหมินไม่ทราบว่าหลี่กุ้ยจะรุดมารบกวนอารมณ์สุนทรีของใต้เท้าทั้งหลายต้องขออภัยยิ่ง